หลายๆ คนมักบ่นกับตัวเองว่าทำไมชีวิตมีแต่เรื่องที่แย่ๆ เจอแต่อุปสรรค เจอแต่ปัญหา ไม่เคยประสบความสำเร็จเหมือนกับคนอื่นๆเขาเลย มีแต่ความเครียด ยิ่งเครียด ยิ่งจมกับปัญหา ยิ่งเครียด ยิ่งไม่เจอทางออก วิธีการที่จะทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตจากขาลง ให้กลายเป็นชีวิตที่ขาขึ้น หรือประสบความสำเร็จ เจอโอกาส เจอหนทางต่างๆ เยอะแยะมากมาย คุณต้องเปลี่ยนความคิดกับตัวเองก่อน ในการที่คุณเจออุปสรรคและเจอปัญหา เจอเรื่องที่แย่ จริง ๆ หลาย ๆ คนก็เจอ ไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจน ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว ทุกคนเจอเหมือนกันหมด แต่ละคนให้ความหมายแตกต่างกัน เคยมีอาจารย์ของผมคนหนึ่งเนี่ย สมัยตอนที่ผมเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ ผมก็ปรึกษาเขานี่แหละ ผมก็บอกว่าทำไมชีวิตผมเจอแต่เรื่องเครียดๆผมต้องกดดัน ถ้าเหงื่อผมไม่ออกเนี่ยผมไม่ได้ตังค์และผมต้องอดทนกับปัญหาพวกนี้นานแค่ไหน อาจารย์เขาบอกคำตอบนี้มาเปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาลเลย เขาบอกว่ามึงอ่ะต้องทำชีวิตตัวเองอ่ะให้เปรียบเสมือนสปริง ยิ่งเจอแรงกดดันมากมายแค่ไหน ยิ่งเจออุปสรรคปัญหาท้าโถมมากมายแค่ไหน เหมือนสปริงที่มันกำลังย่อตัวลง ย่อตัวลง ย่อตัวลง เมื่อถึงจังหวะที่สปริงมันดีดตัวขึ้น มึงจะประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมเป็น10เท่าเป็น100เท่า เพราะฉะนั้นมึงบอกกับตัวเองเอาไว้เลยว่า ยิ่งเจอปัญหา ยิ่งเจออุปสรรคดี ยิ่งดีเพราะยิ่งกดดันกูมากแค่ไหนวันที่กูประสบความสำเร็จกูจะเด้งตัวกระโดดให้ประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมเป็น10เท่าเป็น100เท่า ยิ่งเจอปัญหายิ่งรวย ยิ่งเจอปัญหายิ่งเก่ง ยิ่งเจอปัญหายิ่งเจออุปสรรค ยิ่งทำให้กูเติบโตมากขึ้นอย่างแข็งแรง ยิ่งทำให้กูมีประสบการณ์ชีวิตที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นคุณขอบคุณเอาไว้เลย ทุกครั้งที่เจอปัญหา ทุกครั้งที่เจออุปสรรค มองตัวเองให้เหมือนกับสปริง ยิ่งคุณถูกกดดันคุณเครียดมากแค่ไหน อดทนเอาไว้ เมื่อวันที่คุณผ่านมันไปได้ ตัวคุณจะเด้งตัวสูงขึ้น จะประสบความสำเร็จมากขึ้น จะร่ำรวยมากขึ้น จะเก่งมากขึ้น มากกว่าเดิมเป็น10เท่าเป็น100เท่าอย่างแน่นอนเลย ผมเคแมนครับ เด็กช่าง100ล้าน